สวัสดีเจ้าเปื้อนๆ วันนี้เฮาจะมาปอกทุเรียนแหมสองหน่วย นี่ ตี้วันนั้นเฮาบอกว่ายังบ่สุกแม่นก่อเจ้า นี่เจ้า นี่เฮามาลองปอกผ่อ ว่ามันจะได้กี่พู มาเจ้า มาเจ้า มาลองปอกแก่นน้อยก่อน มาดูฝีมือก๋านปอกทุเรียน ว่าเฮาจะปอกได้ก่อ มันก็กรอบนอกนุ่มในนะ นี่เจ้า นี่เปื้อนหันก่อ เต็มจออะ เนี่ย ตี้เฮาปอกตะกี้อะ อันนี้เป๋นพูตี้มีดมันโดนใส่ กรอบนอกนุ่มใน เป๋นกล่องเลย เดี๋ยวเฮาจะเอาใส่ตู้เย็นไว้เจ้า กิ๋นเย็นๆ นะ เม็ดมีน้อยเดียวนะ น้อยแต๊ กิ๋นอย่างเยอะ เก็บมือหมดนะ จะคุ้ม กำกรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน น่ะ แบบ แก่นมันน้อยขนาด คุ้มค่าละ อันนี้เอฟมา 2 โล 8 ถึง 3 โล 439 แล้วก็มีค่าส่ง 69 บาทเจ้า ก็เป๋น 539 คุ้มนะ มาวันแรก มีแก่นตี้สุกพร้อมกิ๋นหนึ่งแก่น แล้วก็แหมสองแก่นนี่ เฮาก็เอาวางไว้ได้ 2-3 วันนี่แหละ ฮะ แบบ ในมันน้อยแต๊ เม็ดมันเนี่ย เม็ดน้อยแต๊น้อยว่ะ อ่ะ มันจะแบบเม็ดมัน จีนอย่างเดียว มี 10 นิ้วก็จูบ 10 นิ้ว นี่เจ้า ยังเยอะ ใส่กล่องเดียวบ่น่าจะปอเปิ้น ต้องมาใส่เพิ่มแหมกล่อง ไปละเจ้า คลิปปอกทุเรียนไปตวย ตอนแรกว่าจะปอกอย่างเดียวนะเจ้า กิ๋นพ่อง พูใหญ่ๆ จูบนิ้วก่อน ลำ เจ้า คลิปนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า